AFP รายงานว่าจอห์นโมแต่ซึ่งมีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า 300,000 คนได้ทำนายเมื่อวันที่ 9 เมษายนว่าแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากจะเกิดขึ้นในทุกเมืองของเมียนมาภายใน 12 วัน ขณะที่คำบรรยายใต้วิดีโอระบุว่าผู้คนไม่ควรอยู่ในอาคารสูงระหว่างวัน ซึ่งคลิปดังกล่าวนั้นมียอดผู้ชมกว่า 3,300,000 ครั้ง เขายังเตือนด้วยว่าให้นำสิ่งของสำคัญติดตัวไปด้วย และวิ่งหนีจากอาคารระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว ต่อมาจอห์นโมแตวัย 21 ปี ถูกจับกุมระหว่างเจ้าหน้าที่ทำการบุกค้นบ้านของเขาในเมืองโมนยวาทางตอนกลางของประเทศ เมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ตามแถลงการของรัฐบาลทหารพม่า ระบุว่าเราได้รับแจ้งข่าวปลอมที่แพร่กระจายผ่าน TikTok เราจะดำเนินการเขาตามกฎหมาย รวมถึงดำเนินการกับผู้ที่เขียน เผยแพร่หรือแชร์ข่าวปลอมเช่นกัน บัญชี TikTok ของจอห์นโมแตมีชื่อว่าจอห์นพลามิสทรีหรือจอห์นศาสตร์ลายมือ ออกคำทำนายเป็นข้อความ โดยมีฉากหลังเป็นจักรวาลที่หมุนวน เขาทำนายเรื่องราวต่างๆเป็นประจำ รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นๆ การปล่อยตัวนางองซานซูจีอดีตผู้นำรัฐบาลพลเรือนในปี 2021 ไปจนถึงการโจมตีทางอากาศของสหรัฐในหลายประเทศ รวมถึงในดินแดนของเมียนมา ล่าสุดพบว่าผู้ใช้บัญชีนี้ถูกลบออกไปแล้ว นั้นๆชาวเมืองย่างกุ้งกล่าวกับ AFP ว่าเธอไม่เชื่อโพสต์บนโซเชียลมีเดีย แต่เพื่อนบ้านหลายคนเชื่อ และไม่กล้าที่จะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา และอาศัยอยู่นอกถนนในวันนั้น เธอยังกล่าวอีกว่าเพื่อนๆของเธอบางส่วนได้เช่าบ้านเล็กๆ นอกเมืองย่างกุ้งเพื่อเตรียมพร้อมด้วย ในส่วนการทำนายอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นั้น แม้ว่าระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวจะมีอยู่จริง โดยตรวจจับแรงสั่นสะเทือนและส่งสัญญาณออกมาได้เร็วกว่าความเร็วของคลื่นกระแทก อย่างไรก็ตาม สำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐหรือ USGS ออกแถลงการบนเว็บไซต์อธิบายว่าการคาดการณ์แผ่นดินไหวล่วงหน้าเป็นไปไม่ได้ในหลักวิทยาศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่เคยคาดการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ได้เลย เราไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร และเราไม่คาดหวังว่าจะทราบในอนาคตอันใกล้นี้ อีกด้านหนึ่งแหล่งข่าวผู้นำระดับสูงกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวในวันนี้ว่าเมื่อวานนี้เวลา 15:15 น.กองทัพอากาศพม่าได้ส่งเครื่องบินแยก 130 บินมาทิ้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์จำนวน 2 ลูกใส่พลเรือนที่เมืองแร่เมืองมอชีรัฐคาเรนีส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายยับเยินกว่า 50 หลังและมีผู้เสียชีวิตกว่า 6 รายได้รับบาดเจ็บอีก 19 รายในนั้นเป็นหญิงและเด็กทารกในวันเดียวกันเวลา 3 นาฬิกากองทัพอากาศพม่ายังได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ที่ตั้งสำนักงานกลุ่มดาวแดงที่บ้านหัวแม่แจ๊ะใกล้กับช่องทางบ้านเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแรงระเบิดทำให้อาคารสำนักงานของดาวแดง KNPLF เสียหายทั้งหลังแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากการทิ้งระเบิดดังกล่าวแหล่งข่าวระบุด้วยว่ารัฐบาลทหารพม่าเชื่อถือไม่ได้หลังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ตัวเองเป็นผู้กำหนดรวมถึงทิ้งระเบิดใส่พลเรือนของตัวเองที่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง